พัน เอส สิบสอง ที่ว่าปราบเซียนแล้ว เจอเจนีปราบเข้าไปนะคะ
เออ
มาดูฝักข้างในกันค่ะว่าสวยแค่ไหน อันนี้ถือว่าฝักใหญ่ยังคะ
อันเนี้ยมันยังไม่เต็มที่
ยังไม่เต็มที่เพราะว่าแค่ หกสิบห้า วัน เป็นไร่ข้าวโพดที่ไม่ต้องเผา ไม่ต้องไถ ไม่ต้องเคลียร์ต้นออกนะคะ
ไม่เลย ไม่เคลียร์
ใช่ เปลี่ยนลำต้นให้มาเป็นปุ๋ยอีกรอบหนึ่งนะคะ อือหือ ดูเม็ดซะก่อน เต็มเรียงสวยมาก อือหือ
พื้นที่เราจะไม่ได้ไถ คือซ้ำมาตลอด แถวแถวรอบๆไร่ เขาก็ไม่เชื่อกัน เขาก็มาดู แล้วเขาก็ไปใช้ตาม
เก็บเกี่ยวผลผลิตได้กี่ตันคะ
ขั้นต่ำเลยนะ สิบเจ็ด สิบแปด เขาบอกว่า เออ เจ๊น่ะลองมาปลูกไอ้พันธุ์ เอส สิบสอง ดูซิว่ามันจะลายไหม ลองก็ลองปลูก พอว่าปลูกเสร็จประมาณสักสิบวัน เฮ้ย ข้าวโพดเราไม่โตว่ะ ไม่รู้จะทำยังไง ก็อัดน้ำไปเรื่อย พออัดน้ำอีกหน่อย ก็ฉีดไฮโกไปอีกรอบหนึ่ง มันก็ยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่ ถึงได้มาใช้จอบทอง
เพราะมันเป็นพันธุ์ที่ปราบเซียนพันธุ์นี้ถูกไหมคะ
จอบทองดีมาก
โอ้โห
คือถุงหนึ่งใช้หมดเลยทีเดียวเลย
เอาจอบทองปราบเลย
มันไม่โตเอาจอบทองปราบเลย พอว่าได้จอบทองมา ฝนลงกระหน่ำโอ้โห แต่นี่เขียวปื้ดเลย
อืม งามเลยใช่ไหมคะ
งามแล้วก็ใบหนาด้วย
อ๋อ ซอนีใช้ไบโอในการย่อยของ
ย่อยสลาย
ของต้นข้าวโพดรุ่นเก่า
ใช่ใช่ใช่
อ่า นะคะ ที่ทำไงคะ พอเก็บเสร็จปุ๊บหักลงปุ๊บปล่อยมันแห้งไหมคะ ถึงจะค่อยๆลงไบโอ
ฉีดยาฆ่าหญ้าทิ้ง
ฉีดยาฆ่าหญ้าทิ้งพื้นดินก่อน
ใช่ แล้วก็ถึงตามด้วยไบโอที่ว่าเราไปหมักแล้ว
อ่า ถึง
มาฉีดพ่น
ค่ะ
เพื่อว่าย่อยสลายต้นอีกทีหนึ่ง สลายตอมัน เพื่อว่าให้ตอมันผุลง
อ๋อ สลายต้นสลายตอ
อ่า
อ่า ค่ะ แล้วหลังจากนั้นทิ้งไว้กี่วันคะ ถึงจะเริ่มกระบวนการปลูก
ก็เจ็ดวัน
เจ็ดวัน
เจ็ดวันแล้วเราก็หยอดเม็ดลงไปเลย
ของซอนี่ก็คือไม่ต้องเสียค่าไถเลย
ใช่
อืม
อันนี้คือประหยัดไปเยอะเลย ประหยัดเยอะมาก